เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะมันคืออาการโดนผีอำชัดๆเฮ้ยไอ้ลี่ลุก panda กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ถึงบ้านละเฮ้ยบนดอยอากาศหนาวหนาวข้างล่างยังจะหนาวอีกแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยแพนด้า สวัสดี เฮ้ยรีบเข้าบ้านดีกว่าหนาวเนาะอุ้ย ดีนะเนี่ยพี่ตากล้องเฝ้าบ้านอะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กลับมาแล้วเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
แพนด้า อ้าวแพนด้าหายเฮ้ยอ้าวสวัสดีค่ะอุ้ยแพนด้า
โอ้ย เฮ้ยกว่าจะกลับมาพี่กุ๊กกุ๊ก
อุ้ย เฮ้ยเหมือนแพนด้ามีอะไรจะบอกอ่ะ
เมื่อคืนน่ะ
อ๋อ
ไอลี่อ่ะ
ฮะ
นอนชักตาตั้งเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ฮะไอลี่ชัก
อืม
ชักยังไงอ่ะชักแบบนี้เปล่า นี่
เฮ้ยแบบนี้เลยชักแบบนี้เลยอ่ะ
ฮะ เฮ้ยจะชักได้ยังไงอ่ะก็ไอลี่อ่ะก็แข็งแรงนี่คะเราวัคซีนครบ
โอ้ย
แล้วก็ให้กินอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะ
หืมนุ่ยต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดีนะที่แบบว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้อ่ะ
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างไปดูกัน จริงเหรอ
อืม โอ้ยเร็วๆพี่กุ๊กรีบเก็บกระเป๋าเร็ว
อืมแกล้งกันแน่นอนไม่ต้องทำเนียนหรอกค่ะหมาอะไรจะมาชักตอนนี้เล่า
โอ้ยไม่ได้แกล้งนะเมื่อคืนน่ะชักน้ำลายฟูมปากด้วยเกือบตายแล้ว อีกอย่างนึงอ่ะพี่มีหลักฐานให้ดูด้วย
โมโมโมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยไม่ได้โม้รีบเอากระเป๋าเก็บแล้วไปดูด้วยกันเถอะเร็วๆ
ไปไปดูไอเลี่ยเหรออ๋อโอเคโอเค
เออ จะเบิกเงินเพิ่มด้วย
ถ้าหลอกนะ ฮะแน่หลอกเฮ้ยจะเบิกเงินเขาใช่ไหมเฮ้ยทุกคนพี่ตะกล้องหลอกพี่กุ๊กกุ๊กแน่เลยอะ
ไม่ใช่เบิกเงินเพิ่มเนี่ยเพราะเมื่อวานน่ะพี่ต้องลงทุนไปซื้อที่คุมกรงหมาแล้วก็
คุณมา
ไฟกกหมาอีก
เมื่อคืนที่นี่หนาวเหรอคะ
โอ้ยหนาวจัดอะ
ฮะ
ปลาก็ตายพี่กุ๊ก
ฮะ
หมาก็เกือบตายกันตั้งหลายตัวแล้วอะ
จริงเหรอเฮ้ยไปดูไอลี่ก่อน
เออ นึกว่าไอ้นี่อะ
อ้าว
โดนงูกัดหรือโดนสัตว์มีพิษกัดนะพี่กุ๊ก
ก็นี่ไงไอลี่ไอลี่
ก็ตอนเนี้ยสภาพปกติแล้วนี่ไงเนี่ย
ไอลี่
พี่ไปซื้อผ้าใบมาทำกรงให้เนี่ย
โอ้
แล้วก็ซื้อหลอดไฟนี่เลยพี่กุ๊กนี่หลอดไฟเปิดนี่ นี่
อ๋อ
เนี่ย
รถไฟโกกเหรอ
เออ
อุ้ยนี่นี่คือบ้านเขาเหรอคะนี่หนึ่งสองสามจ๊ะเอ๋
ใช่ บ้านใหม่ <laughs> บ้านใหม่ไอ้ดิเนี่ย
เฮ้ย
เมื่อคืนนะจากข้อสันนิษฐานน่ะเอาไปวิเคราะห์กับสัตวแพทย์นะหลายโรงพยาบาลแล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
น่าจะเกิดจากอาการหนาวจนชักกับพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย ทำไมเขาทำสั่นๆแปลกๆนั่นน่ะ
เขาตื่นเต้นพี่กุ๊กกุ๊กกลับมาหรือเปล่า
โอ้ไอลี่ นี่ดีใจเหรอ
หรือเราจะย้ายเขาไปในห้องพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย ทำไมน้ำลายเต็มเลยอะ
นั่นน่ะสิยังมีคราบน้ำลายอยู่เลยอะ
โอ้ยไอลี่ จริงเหรอไอลี่ชักจริงเหรอ
แต่ว่าวันนี้เหมือนจะหนาวกว่าเมื่อวานนะ เต็นท์นี่จะเอาอยู่หรือเปล่าไม่รู้น่ะ
เฮ้ยจริงเหรอโอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวเราให้ไอลี่ไปอยู่ในห้องดีกว่า
อืม
ไปไปไปไอลี่ไป ไอลี่ ไป เร็วเร็วเร็วโอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเคยเห็นแต่หล่อลื่นนี่พี่กุ๊ก
โอ้ย ลื่น อันนี้สวยลื่น
เออ
อ่ะ ไอ้ขนมอ่ะ อ๋อ ไอลี่อ๋อนอนนี่นะคะ
โอ้ยในห้องนี่อุ่นมากเลยพี่กุ๊ก
เนาะ
อืม
โอ้ยไอลี่ดีใจเลยเหรอกินอีกอ่ะไปอีกอ่ะกินอะไร
เพราะว่าข้างนอกนั่นน่ะกลางคืนมันเป็นทางลมโกรกพี่กุ๊ก
กินฟิชชู ทางลมเหรอคะ
อืม
โอเค โอ้ยไอลี่ โอเคเดี๋ยวเราอะไปดูภาพก่อนดีกว่า
อืม
ไหนล่ะคะหลักฐานกูกูต้องการเห็นว่าเขาชักจริงหรือว่าชักปลอมค่ะ
ดูนี่เลยภาพจริงกล้องวงจรปิดเลยเนี่ย
โอเคนี่นะคะ อันนี้ก็นอนธรรมดานี่ค่ะเฮ้ยเฮ้ยเริ่มกระตุกกระตุก
เหมือนเทคเหมือนนอนละเมอเลยอะ
อ๋อใช่ก็นอนปกตินี่ เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
น่ากลัวมากเลยอะ
ทำไมจู่ๆก็ค้างแบบนั้นน่ะ หรือว่าเขาโดนแมงมีพิษกัดคะ
ก็นั่นแหละทีแรกก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
อาการเหมือนโดน โดนงู
งูฉกอะไรเงี้ย
หรือโดนงูฉก
ไม่ใช่นะ พี่อะออกมาน่ะเห็นไหม พี่ก็ไฟฉายนะส่องไปทั่วทั้งกรงทั่วทั้งบ้านเลยก็ไม่ใช่เจอตัวอะไร ที่น่าสงสัย งูเลยก็ไม่เจอนะพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยนั่นเขาหายใจแรงมากอะทุกคน เฮ้ย นี่มันอาการคล้ายๆของคนนะคะ กูกูเคยกูกูเคยนอนแบบเนี้ย กูกูเคยนอนแบบเนี้ยแล้วก็จู่ๆอ่ะก็ชักชักชักขึ้นมาเพราะว่าเหมือนโดนผีทับ
เฮ้ย
อาการผีอำ
เราจะโดนผีหมาอำพี่กุ๊กกุ๊ก
นะ ตอนนี้เขานอนนิ่งไปแล้ว เฮ้ย หรือว่าเขาแค่ละเมอคะเนี่ยเห็นไหมเขาก็นิ่งไปปกติแล้วว่ะ
เฮ้ยแต่ว่าอาการไม่ธรรมดานะ พอพี่ไปหาเขาก็รู้สึกแบบกระวนกระวายและเห่าใส่ตลอดเลย
พี่ตะกองหน้าเหมือนโจรไง
โอ้ย ไม่ใช่เหรอพี่กุ๊ก
ทุกคนตอนนี้สถานการณ์กำลังเรียบเฉยนะคะ เราก็มองไม่เห็นสัตว์มีพิษอะเพราะถ้าโดนสัตว์มีพิษกัดสัตว์มีพิษก็ต้องเลื้อยออกนอกหลังล่างกรงเนาะ
ใช่
อย่างเช่นงูตะขาบแมงป่อง
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยนี่นี่พี่ตะกร้องส่องไฟเข้ามาละ ตอนนี้ไอรี่นิ่งมากเลยอะ
ใช่
ไม่เหมือนไอรี่ที่เคยเห็นเลยอะ
เหมือนสติหลุดอะพี่กุ๊ก
เดี๋ยวนะตอนนี้พี่ตะกร้องกำลังส่องไฟเข้ามา โดยที่ไอรี่ก็นอนแบบนอนเหมือนหลับลึกเลยอะ
อืม
เหมือนโดนผีอำจริงๆนะนี่มันคืออาการโดนผีอำชัดๆ
หรือว่า จะเกิดเรื่องลี้ลับขึ้นบนบ้านเราพี่กุ๊ก
นั่นน่ะสิ นี่ตอนนี้พี่ตะกล้องเปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะทุกคน น้ำเราก็ใส่ไว้ให้แล้วอาหารก็ได้กินครบแล้ว ผ้าดูสิผ้าปูอ่ะยับยุยี่ไปหมดเลยอ่ะ นี่ พี่ตะกล้องกำลังส่องไฟนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่กูกลัวถึงให้ไอรี่นอนข้างนอกเพราะว่าเราต้องให้เขาช่วยเฝ้าบ้าน และตรงเนี้ยเราก็แบบทำกรงอย่างดีเฮ้ยไอรี่ลุก
ใช่
อยู่ๆก็ลุกอะ
เนี่ยเหมือนมีสติกลับมา
แล้วแล้วทำไม ก็ โอ้ย ถ้าเป็นแมงมีพิษอะหรือว่าสัตว์มีพิษกัดอะเขาไม่น่าจะลุกได้เร็วขนาดนี้เนาะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยคือน้ำลายฟูมปากไหมคะเพราะเมื่อกี้ไปเห็นอะยังมีคราบน้ำลายอยู่เลยอะ
โอ้ย น้ำลายฟูปากเหม็นคุคลุ้งไปทั้งกรงเลย
จริงเหรอ
เหม็นคาวเหม็นเน่าพี่กุ๊กเหม็นแปลกๆไงไม่รู้ถ้าเกิดในทางวิทยาศาสตร์อ่ะ อาจจะเกิดจากลมหนาวพี่กุ๊ก
แต่ถ้าในทางไสยศาสตร์ล่ะ
ในทาง อาจจะเกิดจากสิ่งลี้ลับ มากดทับไอรี่พี่กุ๊กเหมือนผีอำอ่ะ
เฮ้ยผีอำผีอำหมา
อืม แล้วพอเราติดไฟใช่ไหม
อืม
ไฟมันสว่างตลอด
อ๋อ
ผีมันก็ไม่กล้าอำแล้วไงพี่กุ๊ก
อ๋ออาจจะใช่ก็ได้เฮ้ยอาจจะเป็นเรื่องความหนาวหรือว่าเรื่องเร้นลับทุกคนคิดเห็นยังไงช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะเฮ้ยไม่ได้การละเราต้องรีบย้ายไอรี่อะเข้าไปอยู่ในห้องก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย แต่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าอาจจะหนาวอาจจะเยอะกว่าเพราะเมื่อวานอากาศหนาวมาก
ใช่
ไปย้ายไอรี่ก่อน
อืม โอ้ยนอนสบายเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยไอรี่
อืม สงสัยจะชอบนอนในห้องให้มันอุ่นพี่กุ๊กกุ๊ก
ไอรี่กูกูขอโทษนะที่ไปเที่ยวแล้วไม่ได้ดูอะว่าจู่ๆอุณหภูมิบ้านเรามันก็ลดไปห้าองศาขนาดนี้ค่ะ
อืม
ดูสิ ไอรี่ยังตัวสั่นอยู่เลยอะ
โอ้แต่เมื่อคืนนี่สุดยอดในความหนาวเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
จริงเหรอ
ขนาดคนยังจะแข็งตายเลยเมื่อคืนน่ะ
จริงเหรอ
เออห่มผ้าห่มสองชั้นเลย
โอ้ย โอ้ยถ้าไม่ได้พี่ตากล้องเนี่ยไอรี่ต้องแย่มากแน่ๆเลยขอบคุณนะคะ
อืม
เฮ้ยทุกคนถ้าใครอะเลี้ยงหมา ก็ระวังนะคะเพราะว่าอากาศหนาวแบบเนี้ยเขาอะอาจจะช็อกตายได้เลยนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเพราะเสียงพลุ ที่มีคนจุดแถวบ้านเราคะเลยทำให้เอลี่อะชัก
นั่นน่ะสิมันก็หลายสาเหตุนะพี่กุ๊กกุ๊ก
จริงเหรอ
อืม
โอ้ยสั่นเลยอะ
แสดงว่าช่วงหน้าหนาวช่วงสิ้นปีอ่ะ
อืม
ควรจะอยู่กับหมาและดูแลอย่างใกล้ชิดพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อใช่ พี่โอกูว่าผิดเอง ต่อไปปีหน้าถ้าช่วงหน้าหนาวอ่ะเดี๋ยวจะดูแลเอลี่นะ โอ เค อืมสัญญาครับ